ครอบครัวของผมมีสมาชิกทั้งหมดสามคน พวกเราสามคนพ่อแม่ลูกรักกันมาก จนกระทั่งชีวิตของผมเริ่มตกต่ำ ไม่ว่าจะทำมาหากินอะไรก็ล้มเหลว และผมก็ได้มาเจอกับอาจารย์ท่านหนึ่ง ช่วงนี้ชีวิตของเองตกต่ำสุดๆ และจะตกต่ำกว่านี้อีก ถ้าเองไม่ป้องกัน แล้วผมต้องทำยังไงดีฮะอาจารย์ ผมไม่อยากมีชีวิตแบบนี้แล้ว ผมอยากรวย อยากมีเงินเยอะๆ จริงๆแล้ว มันก็มีวิธีอยู่หรอกนะ เองต้องไปหาเส้นผมของเด็กสาวบริสุทธิ์มาให้ข้าเก้าเส้น แล้วข้าจะทำปลุกเสกให้เองพ้นเคราะห์เราจะหาเส้นผมของเด็กสาวบริสุทธิ์มาจากที่ไหนเนี่ย มิ้ลกี้ลูก แม่ซื้ออาหารที่เป็นของโปรดหนูมาด้วยนะ ไปเอาจานมาใส่เร็ว ค่ะแม่ ลูกของเราไง มิ้ลกี้ลูกพ่อ พ่อจ๋ามีอะไรเหรอจ๊ะ พ่อขอเส้นผมลูกสักเก้าเส้นได้ไหม พ่อจะเอาเส้นผมหนูไปทำอะไรเหรอจ๊ะ เออ คือว่า คือว่าพ่อจะเอาเส้นผมของลูกมาทำเป็นจี้ห้อยคอน่ะ อย่างนั้นเองเหรอจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูถอนผมให้นะ นี่จ้ะพ่อเส้นผมเก้าเส้นของหนู ขอบใจมากนะลูก อาจารย์ฮะ ผมได้เส้นผมของเด็กสาวบริสุทธิ์มาแล้ว ดี งั้นข้าจะรีบทำพิธีปลุกเสกให้เอง ส่วนตัวเองก็รอรับความรวยได้เลย หลังจากที่อาจารย์ทำพิธีปลุกเสกให้ ผมก็ได้รับความโชคดีเข้ามามากมาย ทั้งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองใบ ทำธุรกิจก็ได้กำไรมากขึ้น ทุกวันนี้ผมศรัทธาในตัวอาจารย์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แทบจะถวายตัวเป็นลูกศิษย์ของลัทธิอาจารย์ ไม่ว่าเขาจะให้ผมทำอะไร ผมก็ยินดีทำตามทั้งหมด ข้าเช็คดูดวงของเองแล้วนะ ช่วงเนี้ย เองดวงตกอาจถึงแก่ชีวิตได้ ข้าเห็นยมบาลเขาตามตัวเองติดแจเลย ไม่เกินหนึ่งเดือน เองได้ไปอยู่ในนรกแน่ จริงเหรอฮะอาจารย์ แล้วผมต้องทำยังไงอ่ะ ผมไม่อยากตาย ง่ายนิดเดียว เองต้องหาเด็กสาวพรหมจรรย์มาให้ข้าทำพิธีบูชายันในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนนี้นะสิ เดือนนี้เลยเหรอฮะ งั้นก็แสดงว่าผมมีเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ แล้วผมจะหาเด็กสาวพรหมจรรย์มาจากไหนเนี่ย ไม่ว่ายังไงเองก็ต้องหามาให้ได้ ถ้าเองไม่อยากตายก่อนวัยอันสมควร ถ้าเองหาเด็กสาวพรหมจรรย์มาไม่ได้ข้าก็ไม่สามารถช่วยอะไรเองได้หรอก อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำแล้ว เราจะทำยังไงดี พ่อเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ทำไมจิตใจถึงไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย นี่ไง เด็กสาวพรหมจรรย์ อะไรนะจ๊ะพ่อ เปล่าๆลูกไม่มีอะไร นี่เราคิดอะไรของเราเนี่ย มิ้ลกี้คือลูกคนเดียวของเรานะ เราจะขาดสติไม่ได้ เราจะไม่มีทางเอาลูกของเราไปบูชายันเด็ดขาด อาจารย์ผมหาเด็กพรหมจรรย์ไม่ได้ฮะ ถ้าอย่างนั้นเองก็เตรียมตัวตายได้เลย แม่จ๋าหนูว่าพักเนี้ยพ่อเขาดูแปลกๆนะเวลาเห็นหนูก็จะดูลุกลี้ลุกลนยังไงก็ไม่รู้บางทีก็หลบหน้าหนูด้วยแม่ก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันลูกเวลานอนพ่อก็ชอบนอนละเมอบอกว่าไม่อยากตายบางทีก็ฝันว่าจะมียมบาลมาเอาตัวเขาไปพ่อเป็นอะไรของพ่อเนี่ยแม่หนูเริ่มกลัวแล้วนะแม่หวังว่าจะไม่มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นกับครอบครัวเรานะลูก
นี่ก็วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำแล้วถ้าเราหาเด็กพรหมจรรย์ไปให้อาจารย์ไม่ได้เราต้องตายแน่ๆมิ้ลกี้ลูกพ่อ
ว่าไงจ๊ะพ่อ
หนูรักพ่อไหมลูก
รักสิจ๊ะพ่อ
พ่อก็รักหนูนะลูกถ้าหากพ่อทำอะไรผิดไปหนูยกโทษให้พ่อด้วยนะ
พ่อทำอะไรผิดเหรอจ๊ะ
ไม่มีอะไรหรอกลูกอันนี้พ่อชงนมอุ่นๆมาให้
จ้ะพ่อ
อาจารย์ผมพาเด็กสาวพรหมจรรย์มาแล้ว
ดีถ้าอย่างนั้นข้าจะรีบทำพิธีบูชายัญ ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยทำไมเราถูกมัดไว้แบบนี้ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยหนูด้วย
ฟื้นแล้วเหรอลูกพ่อ
พ่อจ๋านี่มันอะไรกันมัดหนูไว้แบบนี้ทำไม
ก็พ่อของเองจับเองมาบูชายัญนะสินางหนูอีกไม่นานเองก็จะตายส่วนพ่อของเองก็จะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อ
ฮะทำไมพ่อถึงทำกับหนูแบบนี้
พ่อขอโทษนะลูกที่พ่อต้องทำแบบนี้พ่อไม่อยากตาย
แล้วพ่อคิดว่าหนูอยากตายเหรอปล่อยหนูไปเดี๋ยวนี้นะ <laughs> หนูขอร้องปล่อยหนูไปเถอะ
พ่อเป็นผู้ให้กำเนิดลูกชีวิตของลูกเป็นของพ่อจัดการลูกคนนี้เลยฮะอาจารย์ แสงจันทร์สาดส่องลงมาท่านท้าวพรหมเทวาท่านพระอินทร์ช่วยตอบรับเครื่องสังเวยจากข้าด้วยเถิดข้าจะเอาเลือดของเด็กสาวบริสุทธิ์มาบูชาแก่พวกท่านแล้ว ตายซะเถอะนางหนู ยะ
มิลกี้ลูกพ่อ
มิลกี้ลูกมิลกี้ได้ยินเสียงพ่อไหมลูก ลูกของเราตายแล้วเหรอเนี่ยนี่เราทำอะไรลงไปผีหาซาตานตัวไหนสิงฉันมิลกี้ลูกพ่อพ่อขอโทษนะ ทำอะไรลงไปเนี่ย มิลกี้ มิลกี้ลูกพ่อ
หลังจากที่สามีของฉันเอาลูกไปบูชายัญเขาก็กลายเป็นคนเสียสติเขารับไม่ได้ที่ตัวเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกต้องตายอย่างน่าอนาถแบบนี้
มิลกี้ลูกพ่อมิลกี้มิลกี้อยู่ไหนมิลกี้ลูกพ่อมาหาพ่อแล้ว